สวัสดีครับ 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 ชาวราศีมีน สวัสดีจ้า โอเคครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับสำหรับชาวราศีมีน เนื่องจากเดือนที่แล้วอู้ไปนะครับ คือไม่ได้อู้หรอก มันมีงานหลายอย่างต้องทำนะครับ เดือนนี้มาเจอกัน ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดในเดือนมีนาคม เดือนตุลาคมนี้ เดือนนี้เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กราบขอบคุณมากนะครับที่ยังติดตามกันอยู่ มาดูดวงกันเลย ดวงรายเดือนว่าการงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไร เริ่มด้วยการงานก่อน การงาน ในไพ่ที่บ่งบอกถึงความไม่แน่นอน เอาแน่เอานอนอะไรกับการงานไม่ได้ การงานมีขึ้นมีลง มีปั่นป่วน มีสงบ มีอะไรหลายๆอย่างที่เราคาดเดาไม่ได้ บางทีเราคาดหวังอีกอย่างหนึ่งอะ มันไปเป็นอีกอย่างหนึ่ง คาดหวังอยากจะได้อย่างนั้น อยากจะทำอย่างนี้ มันกลับตาลปัตร แล้วกลับตาลปัตรนี่ไม่ใช่กลับตาลปัตรไปในแนวทางที่ดีนะ มันกลับตาลปัตรไปในแนวทางที่เราไม่ต้องการนะ บางทีเราคาดหวังอีกอย่างหนึ่ง กับลูกน้องกลับทำอีกอย่างหนึ่ง หรือว่าเรา ตั้งใจทำงานตรงนี้เสนอเจ้านายอย่างนี้ เจ้านายก็ไม่ยอมรับ เจ้านายก็ไม่ชอบ ทั้งที่เราคิดว่าเขาจะชอบ คือมันกลับตาลปัตรไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดี มันคือความไม่แน่นอนนะครับ ผมบอกเลยว่าการงานในเดือนนี้สำหรับผู้ที่เกิดในเดือนมีนาคม ประจำเดือนตุลาคมเนี้ย การงานของคุณปั่นป่วนแน่ การงานของคุณยุ่งเหยิงวุ่นวายแน่ การงานของคุณมีปัญหาและอุปสรรค รวมถึงความไม่แน่นอนหลายๆอย่างที่เราคาดคิดไว้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แต่มันกลับได้รับผลตอบแทนที่มันไม่ค่อยตรงกับที่เราคาดหวัง อืม เหนื่อยนะครับ บอกเลยว่าเดือนนี้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแน่ แต่เหนื่อยแล้วเราต้องสู้นะ ไม่ใช่เหนื่อยแล้วเรายอมแพ้ ชาวราศีมีนเป็นชาวราศีที่ บางทีท้อง่ายนะครับ ท้อง่าย จิตใจของเขาอ่อนแอง่าย เขาเป็นคนใจดีอ่อนโยนก็จริง แต่บางทีเนี่ยเขาเจออุปสรรคอะไรหลายๆอย่างเขาท้อง่าย เขาต้องการแรงกระตุ้นอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นคนรอบข้างเขา แฟน เพื่อนคนรัก อะไรต่างๆนานา ถ้าให้กำลังใจเขาเนี่ย นะ ถ้า ถ้า ถ้าสมมุติว่าใครมีญาติเกิดเดือนมีนาคมแล้วกำลังฟังคลิปนี้อยู่เนี่ย เดือนนี้ให้กำลังใจเขานะครับ เขาจะมีแรงฮึดสู้ได้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ต้องการกำลังใจอย่างมากนะครับ แล้วเดือนนี้การงานของเขามีอุปสรรค มีอะไรติดขัดหลายอย่างนะครับ อยากจะให้เขาสู้ๆ ถ้าชาวราศีมีนได้ฟังคลิปนี้อยู่ก็อยากให้สู้ๆ การค้าก็เช่นกัน การค้ามีอุปสรรคติดขัด มีคู่แข่ง มีอะไรหลายๆอย่าง หรือว่า สิ่งที่มันไม่แน่นอนนะ ยอดขายไม่ดีดังที่เราคาดหวัง หรือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในเดือนนี้เรื่องการงานธุรกิจมันไม่ค่อย work นะครับ มันไม่มีความแน่นอน อย่าคาดหวังมากละกัน บอกแค่นี้พอว่าถ้าไม่อยากเจ็บ ไม่อยากจะ ท้อ ก็อย่าคาดหวังอะไรมาก ทำทำตามหน้าที่ไป ทำให้ดีที่สุดก็พอนะครับ อืม การเงิน ทรัพย์ร้อนเงินร้อน อยู่ไม่ค่อยทนนะครับเดือนนี้มีรายจ่ายเยอะมีรายจ่ายเยอะมีรายรับเข้ามาก็จริงแต่รายจ่ายเยอะอยากได้นั่นอยากได้นี่คือมันร้อนไปหมดคือมันร้อนไปหมดเงินอยู่กับเราไม่ได้คือถือไว้กับมือเนี่ยร้อน ร้อนในที่นี้บางทีอะไม่อยากบางทีตัวเองนะตัวชาวราศีมีนเองก็ไม่อยากจะใช้เงินหรอกแต่มันมีความจำเป็นต้องใช้มีความจำเป็นต้องควักกระเป๋า บางทีเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องงานก็ได้หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพย์สินที่มันจำเป็นต่อครอบครัว ซึ่งเราต้องจ่ายให้มันเราต้องใช้ไปกับมันหรือเราต้องซื้อมันมาบางทีเราก็ไม่ได้อยากจะซื้อเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันจำเป็นกับครอบครัวจำเป็นกับหน้าที่การงานอ่ะสมมติอันนี้สมมุตินะ ถ้า เราไปทำงานเนี่ยแล้วเราเราต้องซื้อเสื้อซื้อเครื่องแบบซื้ออะไรที่เกี่ยวข้องกับกับการงานซื้อโคมไฟซื้อโต๊ะทำงานใหม่ซื้อคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ในการงานความจริงเราไม่อยากเสียตังค์ในส่วนนี้เลยแต่เราก็ต้องจ่ายเพื่อมันเพราะว่ามันเป็นเงินร้อนที่ใช้กับสถานการณ์ที่มันร้อนๆ นะครับคือเดือนนี้เก็บเงินเก็บทองลำบากหน่อยเพราะว่ามันต้องมีรายจ่ายอยู่ตลอดแต่ก็ไพ่มันก็ไม่ได้ร้ายขนาดนั้นมันหมายถึงเงินร้อนที่เราต้องมีรายจ่ายที่เรา มีรายจ่ายที่จำเป็นที่ต้องใช้ไป แต่ก็มีรายรับเข้ามาเหมือนกันนะครับไพ่มันไม่ได้เลวร้าย ไพ่มันเป็นไพ่เงินร้อนก็จริงแต่มันมันไม่ใช่ไพ่เงินร้ายนะครับอืมถ้าเงินร้ายนี่คือไม่มีเงินเข้ามาเลยแต่นี่มันมีเงินเข้ามาแต่เราก็ต้องเอาไปจ่ายเพื่อสิ่งจำเป็นต่อตัวเราเองหรือครอบครัวหรือจำเป็นในหน้าที่การงานหรือจำเป็นต่อฐานะทางสังคมบางอย่าง อืมมันเป็นเงินที่ต้องใช้ไปในส่วนนั้นนะครับคือบางทีไม่ต้องใช้ก็ได้แต่มันแต่มันก็ต้องใช้อ่ะมันก็ต้องเอาไปซื้อเอาไป ทำอะไรสักอย่างที่ เกี่ยวข้องกับตัวเราและครอบครัวนะเออประมาณนั้นแล้วกันนะครับอืมหรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานนะ ส่วนเรื่องความรักนะครับความรัก อึดอัดไหมนะอึดอัดไหม เข้าเดือนนี้มาเนี่ยคุณรู้สึกถึงความอึดอัดที่มันทับถมมันอยู่ หรือเปล่า เดือนนี้ความรัก บางทีอันนี้ผมไม่ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวฟังแล้วไม่ต้องกลัวมันไม่ได้หมายถึงการเลิกลาแต่หมายถึงความอึดอัดในด้านความรักความรักที่อึดอัดใจบางที คบกันก็เหมือนทำร้ายจิตใจกันไปคบกันก็เหมือนลำบากใจคบกันก็อึดอัดใจบางทีมันไม่ได้เลิกกันหรอกนะเดือนนี้ไม่ต้องกลัวนะว่าจะเลิกกันเพราะว่าเดือนนี้มันไม่มันไม่ได้หมายถึงไพ่ของการเลิกลาแต่มันหมายถึง ความลำบากใจในการคบหาหรือว่าไม่สบายใจกับการดำรงความรักอันนี้ไว้แต่ก็ต้องอยู่ต่อไปแต่ก็ต้องคบต่อไปหรือแต่ก็ต้องทนต่อไปกับภาวะบางอย่างของความรัก ชาวราศีมีนเนี่ยอาภัพรักอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะชาวราศีมีนที่เป็นผู้หญิง อาภัพรักเป็นเป็นโลโก้ติดตัวเธออยู่แล้วนะครับอืมเพราะฉะนั้นทำใจนะทำใจแอสไพรินนะครับตอนนี้ซองเราเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่คุณต้องกินเยอะหน่อยเดือนนี้นะครับอืมเพราะว่ามันมีเรื่องอึดอัดเรื่องเหนื่อยๆอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องความรักแต่ตัดไม่ได้ปงไม่ตกมันก็ต้องพัวพันกับเรื่องความรักแบบนี้ต่อไป อึดอัดนะเหนื่อยนะหลายๆเรื่องเลยในเดือนนี้สำหรับชาวราศีมีนนะครับอืมก็ขอให้สู้ๆนะครับอดทนหน่อยนะครับชีวิตเราคนเราเนี่ย ต้องต่อสู้อยู่แล้วนะครับทุกคนต้องต่อสู้เพื่อดิ้นรนเอาชีวิตรอดในแต่ละวันเพราะฉะนั้นกำลังใจสำคัญที่สุด แล้วก็อยากจะให้กำลังใจชาวราศีมีนนะครับให้สู้ๆนะครับผ่านเดือนนี้ไปผ่านเดือนนี้ไปอะไรๆก็น่าจะดีขึ้นกว่านี้นะครับขอบคุณมากครับที่รับฟังจนจบนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสู้ๆนะครับ